โจอยู่ไหนวะ
เฮียทำไมมันลึกวะโอ้ยมันโคตรลึกเลย มันลึกขนาดนี้หูยหลุมนี่โคตรลึกอะ
หลุมนี่เหรอวะ
อืมอืม
อยากเจอบัตรมูลว่ะ
พูดเล่นๆแต่มันจะไม่เล่นนะสิ
<laughs> โอ้โหเล่นเล่นเนี่ยมันไม่มาหรอก
เดี๋ยวมาร้องเลยบอกเลยเดี๋ยวร้องเลยถ้ามามันร้องเลย
ร้อง
มันหัวใจจะหมดแล้วนะ
แล้วก็จะกลาย ก็จะกลายเป็น ขอโทษครับพี่
ถ้ากำลังจะจมถ้ากำลังจะจมน้ำตาย
หัวใจน่าจะหมดแล้วนะ ไม่น่ามีแล้วอะ
ต้องไปหาที่
บัตรโมนั่นไงเหี้ยกูบอก
หายละไอ้กูพูดเล่นเล่น พูดเล่น
ดู
เชียด
มัน มันพูดคมที่มัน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 ผิดมนุษย์มนาเว้ย
วาจาคำสาป
โดน
ว่าจะ ไม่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 
วาจาคำสาปไม่มีจริงว่ะไอ้เหี้ย
ว้าวเราก็จะมาตายกันนะฮะตายรัวๆเลย เร็ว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 
เออ ขอโทษ
ไอโดมไม่เป็นผู้ใช้วาจาคำสาปเหรอ
ดมมานี่ไปดม
เราจะตายกันหมดพี่น้อง
ไม่ น่า น่ายิงปืนตา
อ่า
ยอ่าโดนก็ตายเก็บไปอัดคอเขา
ตายหมด
คอเขาได้ยังไง
เลย
โอ้ชิต
เข้าบ้านอะไรไอ้เหี้ย
ฉันได้วายชาร์ก
ต้องการไปตกปลา
มันเปิดประตูบ้านกู
ฉันได้วายชาร์กทูตเฉยเลยอ่ะ
จะไปตกปลา
คนดมในเอาไหม
จะไปตกปลาโว้ย
ดมเอาไหม
ไปตกปลาปลาแบบมูล
มันมันเผลอมา drop จากไอเนี่ย โอ้ drop อีกแล้ว ดมเอาไหมเนี่ย
ไอ้มันคืออะไรอ่ะ
เท่าไหร่วะ
วายชาร์กทูตด้วยไม่รู้ดิมัน
เดี๋ยวบน
drop มาสองรอบแล้วเนี่ย เนี่ย
ไหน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 
นี่นี่นี่อยู่นี่
ไหนไหนไหน
เนี่ยนั่นน่ะอยู่หน้านั่นน่ะ
อ๋อสร้อยนั่น
นั่นมาแล้ว
เออ สวยนี่ มันเพิ่มอาร์มเพิ่มเกราะเลย ดมเอานี้ไปด้วยอ่ะ
โกยโกยโกย
ไปมาก
กวาดกวาดล้างกวาดล้าง
ไอ้ร้องเพลงอะไรวะ
พ่อจะหนี
อากาติลาหูอ่ะ ฉันขายแหวนสีฟ้านี่น่าจะได้ราคาเท่าไหร่วะอุ้ยหนึ่งกู อืมบอยเฮียบอย ดัด
คุณไปกับฉันหน่อยคุ้มกันฉันทีฉันฉันฉันจะไปตกปลา <laughs> เฮ้ยมันกระโดดสูงขนาดนี้เลย ไปตกปลา
คาลิโค
เดี๋ยวเอาปลาบัดมูลโว้ย
ตายไอ้โดมมึงตกปลาบัตรมูลบอนั่นเกินนะไอ้
วิ่งไว กูอยากให้มันเกิดไงกูเลยจะไปตก
ถามจริง มึง มึงสู้ไหวเหรอ
อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเว้ยโชกุน
มึงสู้ไหวเหรอ เชี่ยอ้า
เออเฮ้ยเฮ้ย
อ้า อ้า
ไม่ไม่ไม่จริง ไม่จริ
ไอเดิม
ง
นี่ไงฟาร์มเลน
โอ้ย
นี่ไงคือการฟาร์มเลนด้วยเนี่ย เลนเต็มเลยอืมฮ่าฮ่า
ตังก็ด้วยเนี่ยฟาร์มตังไอ้เหี้ยได้โชกุนหมดเลย
โอ้
อืม
<laughs> โอ้ baby that is good อ้า อยู่กู เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ชี้อ่ะคนมีหมวก
มันเข้ามาในบ้านเหรอวะโดมรู้ว่านายไปมันเข้ามา
มันเข้ามาในบ้านอ้าวเชี่ย
โอ้ย
เปิดประตูเองได้เลย
ห้องนี้ปลอดภัยไว้โดมนอนกันดีกว่า
มันมัน มันไม่ปลอดภัย
ตานาบาลีโฮ
ไม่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  อ้าวอาหุ่นอ้าว
อืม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 จริงตา
จะไปตกปลา ไงที่ตกปลาของฉัน
โดมตกปลาตัวนี้เลยใช่คุ้มกันเอง
ฉัน โอเค ถ้าจะสู้บอลนั้นก็ได้นะไม่เป็นไร
โอ้ย
มันมันต้องทำทางให้ขึ้นยากว่าโดม
ไม่รู้เหมือนกัน คุณยากยังวะ คุณ
มันทำให้มันขึ้นยากเองไม่ใช่หรอว่าโดมอ่ะ
ไอ้กู
ประเทศไทยปลอดภัยแล้ว มา <laughs> ประเทศไทยไม่ปลอดภัยแล้ว
ไม่
ชิบหายชิบหาย ประเทศไทยไม่เห็นปลอดภัยเลยกับ
โดม โดมเกิดยังวะ
กูกูยังไม่เกิด กูมันจะเกิดแล้ว หนึ่ง
เราโดมจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
โอม กัน จับมือเอาไว้แล้วไปด้วยกัน
คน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  ใครมันชอบเปิดประตูเนี่ย ไอ้
ประตูมาเปิดเองเว้ย
วู้
ผีมันเปิดประตูได้
วู้ วู
กูกำลังจะตายกูกำลังจะตาย
้ไฟนรกไฟนรกไฟนรกวู้
กำลังจะตายอีกแล้ว
อ้อชิต
อ่ากูรอดได้ไง
ไอ้โดมมึงมาตกปลาดิกูสร้างป้อมปราการไว้แล้วเว้ย
หนึ่งมึงมาช่วยกูตรงนี้ก่อนเต็มเลย
โอเคกูไปช่วยละ
วิ่งไปเลยเพื่อน เอ็ม พี ซี เราปลอดภัย
เนี่ย เอ็น พี ซี แม่งแบบ
ไอ้เหี้ยคลิปสองมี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 สลามคลิปสามมีไอ้เหี้ยบัตรมูล
กูไม่น่าพูดเลย เนี่ยได้คอนเทนต์ไง นี่ไงคอนเทนต์ไง
คน
เออเนี่ยคอนเทนต์
เขารู้ว่าเป็นคอนเทนต์ตั้ง
เนี่ย
ไม่เห็นตลกเลยโดมไม่เห็นตลกเล
นานแล้วโดม มาเร็ว ใครก็ได้ใครมันไม่เข้าทีมฟ้าอยู่เนี่ย
ได้ของฉันเนี่ย
ใครมันเผลอออกเนี่ย ฮัลโหล ออกกันบ่อยยังเลย
ไปไปเดี๋ยวฉันไปตกปลาเองไปไปไป
ไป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 
คุ้มกันฉันที
พวกเชียนี่เต็มบ้านเลยฉันจะออกไปยังไงดีวะเนี่ย
ฉันฉันยิงฉันยิง flare gun เพิ่มแสงไว้แล้วดม ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยจะจะเช้าแล้วเนี่ย เห็นแม่งจริงอะไรเยอะ
ไปดมตกปลาตกปลา มันมีโอกาสเสกบอสกับไม่เสก
อ่าป่าดงวงล้อม
เดิมต้องโชคดีนะถึงจะตกได้บอสอ่ะ
อืม ให้กูโชคร้ายล่ะ
อืม
คุณโชกุนคุ้มกันกูที คุณฮัลโหล
กูกูรู้กูรู้กูกันกูจะคุ้มกันมึงอย่างนี้สุด โง่
โอเคกระโดดไปนู่นเลย
ไม่เห็นได้ไม่เห็นได้อะไรเลย
มันต้องรอเฮ้ยตัวอะไรวะนะดอมตัวอะไรตัวอะไร
ตกไปเรื่อยๆเว้ยฉันเคยตกได้
ฉันตกฉันตกฉันตกได้ตัวนั้นเหรอ
เอ้ยมันโคตรโหดเลยดอมโอ้ยโอ้ยเก่ง เออ นี่มันตัว hard mode เลยนี่หว่า
โอ้ god what the fuck
ฉันตกได้ตัวนั้นเหรอนะ The fuck
เฮ้ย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 เก็บโกนฉันโกนฉัน โกสามโก
อ้าตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
มาแล้ว <chuckles>
กูบอกแล้วไอ้ตัว hard mode ไอ้สัตว์โหดชิบหาย
ตกได้อะกูตกตัวนั้น ได้
hard mode มึงเจอ panic mode กูไอ้เหี้ย
ไอ้ขุนเก็บตังกูไว้เว้ยขุนเก็บตังกูไว้
สปีดเต็มเลย
มาดูด้านสิวาด
อะไร
ทุกคน
อะไร
ทุกคน
อ้า
ไม่
ฆ่ามาสิว่าเอ้ย
เราต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้โดม
โอเคไปตกปลาให้ได้ไปศูนย์
เดี๋ยวแบ็คเลนมาด้วย
ไปตกปลาให้ได้
เดี๋ยวแบ็คเลนมาด้วย
กูจะกลับไปที่บ้านต้นไม้โลกของกูมันปลอดภัยสำหรับกู
ไปตกปลา
What the fuck
ตกปลาละ คุ้มกันกูที
ยิงคอขาดเลย มาริโก คุณดาวเรือง โอ้จะบิงบิง
ช่วยด้วย
เป็นไรรู้ป่ะเป็นไรไป อย่าได้กลัวบ่ดม อย่าได้กลัวไป ปรีมาเร็ว ปรีไฟฟลาย
งั้นเก็บสมองโลโกโรเจอร์ไว้อย่างนี้เลย
อ๋อไฟฟลายขายได้ปะ
โอ้โชกุน
โอ้
ให้มาช่วยกูหน่อย
ฟลายขายโอ้ขายได้ต้องสอง silver โอ้เยอะดีนี่
โชกุน
<laughs> โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำไมทำไมรู้สึกแบบไม่ค่อยมาแล้วนะ
มันอยู่ที่กูเนี่ย อยู่ที่กูมันเต็มเลย
<laughs>
ที่กูไม่ค่อยมีตัวอะไรเลยมีแต่ลูกตา มีแต่ไอตัวไอตัว
เก็บเล่นมาคุณเก็บเล่นมา
ลูกตาก้อนๆ
เก็บเล่นมาเก็บเล่นมา
เอาอะไรวะ
เหมือนจะเดินไปหาใครบางคนอยู่เลย
อืมเจอเจ้าสาวฮะ
กูกูเอาตัวอะไรมาเนี่ยเฮ้ยลูกตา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 อะไรก็ไม่รู้ลูกตาลูกตาอะไรก็ไม่รู้ลูกตาอะไรก็ไม่รู้ลูกตาอะไรก็ไม่รู้ลูกตา
เอ้ยมันบินได้มันมันมันเอี้ยว
กูตาย
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ได้กูเปิดได้กูเปิดได้
มันกระพือปีก มันกระพือปีกได้ด้วยอียูอียูบอย
มันกำลังจะไปหาไอ้ขุน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ฉันเพิ่ง ฉันเพิ่งออกมาจากบ้านเอง
มันกระพือปีกได้ด้วยคุณมันเป็นลูกตาที่กระพือปีกได้ โคตรโหดเลย
ว้า
กูเผลอตกได้อะ โคตรโหดเลยตกได้
อ๋อมันคือปลานั้นใช่ไหม
โอ้ยปลาลูกตาเหรอ
แล้วก็เคยได้เลย เออปลาลูกตา ไอ้เหี้ยสอบแม่งลอยฟ้าอะไรไอ้เหี้ย
เหล็ก ทำไมกูได้กล่องเหล็ก
อ่า
ไอ้โชกุนเอาไปใส่กล่องด้วยเอาไปใส่กล่องด้วยใส่กล่องไอ้นั่นอะกล่องไอ้นั้นใส่ไปเลย
โอเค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  แล้วไม่คิดจะเปิดเหรอ
อันนี้กล่องเก็บของรวม
มามาเปิดก็เปิดทีเดียวกันตอนเยอะ
โอเคโอเคโอเค ใครจะเปิดอ่ะ
ๆเปิดทีเดียวกันไม่รู้อ่ะก็ทีเดียวตอนมันมีเยอะๆไง
เอ้า
แล้วแต่ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เออเก็บเก็บไว้ก่อนฟาร์มเก็บไว้ฟาร์มเก็บไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำบ้านให้มึงบนนี้ไว้
แค่เป็นของ ฉันจึงเอามา จริงๆนะฉันกลัวว่าพอได้กล่องแล้วควรจะเอาเลยเว้ย ก็จะเปิดเลยอะ What the fuck What the fuck What the fuck ขอร้องขอร้อง ผีผีก็มาผีก็มา
อ่าแต่ เดิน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 เปิดอะไร
มันไม่โดนว่ะคุณ ปลายแม่นกว่านี้ดิ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้ขุน
ระดับน้ำมันลดลงไป
<laughs>
ขุนมึงจะปาทำไมมันจะปาไปทำไมอ่ะ
โอ้ย
ระดับน้ำหายไปไหน
มึงปลา ระเบิดกับกูเลย
โอ้ยใครคุ้มกันกูเนี่ย
โอ้ยระดับน้ำลดโคตรๆระดับน้ำลดเยอะมากๆโกเสียเรื่อยๆโอ้ย กูเล่นเครส
โอ้แม่งตกปลาไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยน้ำแม่งไปหมดแล้ว เดี๋ยวกูซ่อมให้โดมแป๊บเดียว
แม่งเอ้ยเหี้ย
ไม่ต้องห่วงโดมกูซ่อมน้ำเป็น
ส้มน้ำก็เป็น ช่างประปามาแล้ว โดมเข้าใจนะมัน
ช่างซ่อมมาแล้ว
มันต้องมีการเสียสละไว้โดมมันต้องมีการเสียสละ
ฉันจะ renovate ตรงนี้ให้ใหม่เลยเว้ยเพื่อนมันจะออกมาดีมากๆโอ้ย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 โอ้
ไม่ทันแล้วดิบัตร
ทำที่ทะ
ยโดนจะถูก
<laughs> ช่างไม่ทันรีโนเวทก็ตายซะแล้ว
ทำให้ระดับน้ำกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้แต่เราสามารถลดทุกอย่างลงได้เว้ย
<laughs>
และไปทะเลดีกว่า
ลดทุกอย่างลงได้
ไปทะเลดีกว่า
ฉันจะลดในบ้านเปรตนี่ลงมาเอง
มึงสร้างสร้างไปที่ทะเลมันมากับกูไปคนมึงต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
เดี๋ยวกูทำให้ดีแน่นอนเออช่างแม่งไปทะเลกันเถอะ